ดูกันค่ะ ตอนเช้าลูกซ่อน ตอนบ่ายแม่มาซ่อนค่ะทุกคน <laughs> เห็นลูกซ่อนได้เพิ่นก็เลยมาดูค่ะ มาซ่อนดู เพิ่นสิได้บ่ มาลุ้นกันจ้ะพี่น้อง
ได้แล้วเว้ย
แม่เพิ่นซ่อนเป็น เฮาแฮ่งซ่อนอืดอลาด ยังได้กิน <laughs> มาช่วงบ่ายแฮ่งน้ำบกเด้อจ้ะพี่น้อง น้ำแห้งๆ มื้อเช้านี้ยังหลายเติบ มีหม่องเดียวหั่นล่ะแม่ น้ำมันอันนั้น น้ำมันอยากเลิกแน่หั่นล่ะ หม่องเดียวหั่นล่ะ ทางพู้นก็มีแต่ตื้น
ๆ ทางมันก็สิมี มันจะมี
เบิ่งค่ะ ผู้ใหญ่เพิ่นสอนกับเฮาสอนบ่คือกัน เฮาสอนย่างไปย่างไปย่างไปอย่างเดียว แน่
ได้แล้ว
มาอีกแล้วค่ะ นั่น มานำก้นแล้วจ้ะพี่น้อง ห้วย ได้บักหลาย ได้มื้อเช้านี่ พ่อทลาแกง แกงก็แกงบ่เป็นแหย่ว่าซั่น
ฮวกน้อยบ่
ฮวกกบ
แน่ คือมาสิแหย่
ว้าย บีบออกบ่เบิด ทั้งกบทั้งน้อยนั่นล่ะ
อุ้ย
หมานอยู่ แม่ติ๋มว่าหมานอยู่ค่ะ
หมานจนมันบกเบิด
มื้อเช้ามันยังหลายเติบเด้นี่ น้ำนี่มัน <coughs> มาดูกัน มาดูกันว่าจะได้ไหม มาลุ้นกัน มาลุ้นกันค่ะทุกคน รอบบ่ายค่ะ รอบบ่าย น้ำบกเบิดแล้วค่ะ ถ้าผมมาสอนนี่ พอดีมื้ออื่นนี่มันบกเบิด พอดีมันสิตุยเบิดค่ะพี่น้อง น้ำมันจะหมดแล้ว น้ำมันจะบกหมดแล้วค่ะทุกคน มาชมกัน ขี้เหื่อก็บ่ค่อยหลายเด้เนาะแม่ติ๋มเนาะ ขี้เหื่อก็บ่ค่อยมีเด้อค่ะ เพราะว่า <coughs> มื้อเช้าเฮาก็สอน น้ำบ่หลายค่ะ ช่วงบ่ายแฮ่งน้ำบกเบิดล่ะ เพชรพลอยออกมา เพชรพลอย อย่าไปกวน <laughs> เพชรพลอยออกมาแม่เบิ่ง สิกินฮวกพุ้นเด้ค่ะ เพชรพลอยเบิ่งหน้า หน้า หน้า
แกงบ่แม่นกุ้งก่อน
โอ้ย มันจะได้ขี้ต้มละติ๋ม
บ่มีขี้ต้ม มีหยังกะยาหัวมันละแกงใส่กัน
แกงใส่กันเบิดละติว่า มี มันบ่ค่อยอันนี้ปานใดดอกขี้เหื่อฮะ เพราะว่ามันตักขึ้นเบิดละ
บ่แม่นกุ้งเด้เนาะ
<laughs> โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูว่าจะได้ไหม